และคนต่อไปนะครับมาดามปัดนะครับเจ้าของร้านบ้านผมผู้อยู่เบื้องหลังการแต่งหน้าทำผมเครื่องแต่งกายละครภาพยนตร์มากมายเลยนะครับ ใครจะรู้ว่าว่ามาดามปัดคือดาราภาพยนตร์ในยุค eighty นะครับความหล่อยังมีอยู่เลย และคนต่อไปขวัญใจลูกเด็กเล็กแดงคุณไอซ์สารวัตรกิจพานิช ผู้ประกาศข่าวที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์และความสามารถจากช่องอมรินทร์ทีวี ตอนนี้ยอด follow เพิ่มขึ้นอีกห้าหมื่น ยอดไลค์ขึ้นอีกหนึ่ง เอานะครับและคนต่อไป น้องแจ๋วแหววพรวิภาพงษ์ปิ่นเด็กขายพวงมาลัยในตำนานที่มีความเป็นซุปเปอร์สตาร์นำมาขัดเกลาโดยอุ๊บวิริยะอุ๊บโมเดลไทยแลนด์น้องแจ๋วแหววขายพวงมาลัยนะครับจำกันได้ไหม น้องที่โพสต์สวยอยู่ใต้ทางด่วนนะครับ
เดี๋ยวลุงพลก็ต่อนี่นะ ไปไปไป ประตูนะ ไหนล่ะลุงพลอ่ะ
เอาละครับน้องแจ๋แหววนะครับโตขึ้นเยอะเลยนะครับและ The One and Only ขาดไม่ได้คนนี้นะครับคุณอุ๊บวิริยะพงษ์อาถรรพ์ นักปั้นมือทองยืนหนึ่งของประเทศไทย เจ้าของสถาบันอุ๊บโมเดลไทยแลนด์ วันนี้มาพร้อมกับรูปปั้นพี่เตี้ยมอชอของเรา ครับพี่อุ๊บไปไหนช่วงนี้ใส่แต่เสื้อของพี่เตี้ยมอชอตลอดรวมทั้งในแบบนางแบบบนเวทีทั้งหมดก็ใส่เสื้อพี่เตี้ยมอชอหมดเลยครับ เรารำลึกถึงนะครับน้องหมาพี่เตี้ยมอชอนะครับแล้วก็สัตว์ทุกตัวนะครับ คุณอุ๊บนะครับเป็นผู้ดูแลอุปการะช่วยเหลือสุนัขนะครับและน้องหมาน้องแมวมากมายนะครับกว่าสามสิบปีเลยนะครับรายได้ที่ได้ในวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมบริจาคลงกล่องนะครับเดี๋ยวเราจะมีในแบบของเรานะครับลงไปรับบริจาคนะครับ งาน Dog and Cat เราจัดมาเป็นครั้งที่สี่แล้วครับ
คนแน่แล้วบริจาคเชื่อ
นะครับ พี่อุ๊บมาพร้อมกับน้องเตี้ยมอชอและเซเลบคนต่อไปสั่งตรงมาจากบ้านกกอก ขอพบกับป้าแตนในนิวลุค สอนเดินแบบโดยอุ๊บวิริยะและครูชาไทยนพลแฝพิมาย เป็นการเดินแบบครั้งแรกของป้าแตนนะครับ สวยไหมป้าแตนสวยไหม ป้าแตนฟาดเลยสับสับสับเลย นะครับครูชาไทยเป็นคนไปสอนถึงบ้านกกอกเลยนะครับ ครับและจะขาดไปไม่ได้นะครับแฟนคลับมารอตั้งแต่ตีสามแล้วนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับซุปตาจากบ้านกกอกลุงพลครับ ขอขอทางเดินให้ลุงพลเดินหน่อยครับขอทางเดินให้ลุงพลเดินหน่อย การเดินแบบครั้งแรกนะครับ อ่ะลุงพลรู้รู้งานนะครับรู้คิวเวทีนะครับอย่าดึงลุงพลลงไปนะครับ ให้ลุงพลได้เดินบ้างครับ แฟนคลับขอให้ลุงพลได้เดินหน่อยนะครับให้ทุกคนได้เห็นทั่วๆนะครับลุงพลขอเดินรันเวย์เดินตรงได้เลยครับครูชาไทยเชิญเลยครับ ว้า แฟนคลับเปิดทางหน่อยครับเปิดทางหน่อยครับขอนะครับขอขอเปิดทางก่อนนะครับขอทำงานก่อนครับขอทำงานก่อนเปิดช่องทางหน่อยครับอย่าเบียดนะครับอย่าเบียด ไม่งั้นเดินไม่ได้ครับลุงพลอุตส่าห์ซ้อมมานะครับต้องหลบหน่อยนะครับหลบหน่อย เปิดช่องหน่อยนะครับเปิดช่อง ไม่งั้นเดินไม่ได้เลยนะครับวันนี้ตะวันนาแตกจริงๆครับวันตะวันนา เอ่อผู้ชมนะครับผู้ชมขอความกรุณานะครับให้ลุงพลได้เดินหน่อยนะครับ ผู้ชมขอความกรุณาหน่อยครับขอความกรุณาหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับกั้นไม่อยู่จริงๆครับ คนรักลุงพลเยอะๆนะครับ ขอความกรุณานะครับขอความกรุณานะครับ โอเคนะครับ เอาละครับและนี่คือแฟชั่นโชว์การกุศลเซเลบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจัดมาในปีนี้นะครับขอเสียงปรบมือหน่อย มีคนบอกว่าให้ลุงพลถอดแว่นโชว์หน้าหล่อๆหน่อยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราจะให้ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปนะครับ โอ้โห สุดๆจริงๆนะครับ อ่ะยืนถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปสี่ท่านก่อนขอเป็นเซตสี่ก่อนนะครับ เซตสี่ก่อนนะครับ สื่อมวลชนนะครับเซตสี่ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเซตหกนะครับ นิวครับคุณนิวไปที่ที่พี่อุ๊บครับ ต่อไปนะครับเป็นเซตหกนะครับมาเลยครับซีนครับคุณซีนเล้งครับอัพ พี่ปัดครับ เจมครับแจแหววลงมาข้างหน้าแจแหววแทรกตรงครูชาไทย อ่าตรงตรงไอซ์นะครับเดี๋ยว อ่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขอ เดี๋ยวเราจะขอปิดท้ายนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเปิดทางนะครับให้กับเซเลบอีกขั้นหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับมาแล้วแต่เราคงเดินลงไปข้างล่างไม่ได้แล้วเพราะกระแสมหาชนเราเยอะเหลือเกินนะครับขอเชิญนะครับคุณแม่สีตางบัวทอง อะไรก็หยุดไม่อยู่แล้วนะครับทุกคนมาในชุดแฟชั่นเก๋ไก๋ชุดพี่เตี้ยมอชอเรานะครับ ครับขอยืนเลยนะครับนิดนึงนะครับนิดนึงตัวนี้จะให้ทุกคนบันทึกภาพนะครับโอ้โหตะวันนาแตกจริงๆนะครับ ตะวันนาแตกจริงๆวันนี้เราจัดงานสนุกสนานนะครับเพื่อช่วยเหลือนะครับนำรายได้ที่ได้ไปช่วยเหลือสัตว์หมาและแมวนะครับและรำลึกถึงพี่เตี้ยมอชอนะครับภาพสื่อของพี่เตี้ยจะออกไปทั่วประเทศไทยและทั่วโลกเลยนะครับ เอาละครับในช่วงนี้นะครับขอสัมภาษณ์สั้นๆนะครับสั้นๆนิดเดียวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุนัขวันนี้เราจัดงานให้กับหมาและแมวนะครับอยากให้พี่อุ๊บเป็นคนเปิดพูดเรื่องพี่เตี้ยมอชอนิดนึงครับ
ครับก่อนอื่นนะครับขอเสียงปรบมือให้กับชาว เอ็ม ซี ลุงพลป้าแตน เอฟ ซี พี่เตี้ยมาชอ เอฟ เอฟ ซี พี่โอ๊ค เอฟ ซี โนไอ สุดยอดมากขอบคุณมากๆเลยครับพูดไม่ออกไม่ตันใจอ่ะดรสุรินทร์ฮะนี่ดรสุรินทร์เมธานี ลูกชายคุณสมบัติเมธานี
นะครับก็เดี๋ยวขอคุณแม่สีตางก่อนในฐานะที่คุณแม่ใจบุญมาช่วยเหลืองานตลอดเลยคุณแม่อยากให้พูดถึงเรื่องพี่เตี้ยมอชอนิดนึง
ก็เป็น สุนัขที่เป็นขวัญใจ ก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะถึงเขาเป็นหมาจรแต่เขาเป็นขวัญใจของของคนแถวนั้นเราก็ ก็ต้องขอบคุณที่ ที่เราเป็นสมาชิกของ คนรัก หมานะเพราะว่าแม่ก็มีลูกเป็นหมาเพิ่งกลับจากโคราชเมื่อเช้าค่ะยังไม่ได้แต่งหน้าเลยเนี่ย ไม่มีที่จะ เพิ่งกลับจากโคราช
ขอบพระคุณนะครับเชื่อว่าทุกคนต้องอยากได้ยินเสียงป้าแตนป้าแตนตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นจ้ะ
เสียงก็เพราะเนาะสวยด้วยป้าแตนพูดถึงเรื่องพี่เตี้ยหน่อยครับ
ก็เป็นก็เป็นคนเป็นคนรักหมาเหมือนกันแต่ที่บ้านก็มีหมา ก็ ชีวิตหนึ่งก็เหมือน ชีวิตหนึ่งอ่ะ เขาเขาเขาก็มีชีวิต เนาะ พูดไม่ออก
ทุกคนตื่นเต้นพูดไม่ออกต้องให้ลุงพลพูดแทนแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนมาด้วยใจกันจริงๆสำหรับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับ ทางคุณอุ๊บวิริยะก็จะมอบ ทุกอย่างช่วยพี่เตี้ยมชแล้วก็หมาแมวต่างๆนะครับที่ทุกคนรักเอ็นดูเหมือนกับครอบครัวเรา นะครับ ขอขอบพระคุณมากครับที่มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนแล้วก็คุณอุ๊บวิริยะครับขอบพระคุณครับ
ขอปิดท้ายด้วยอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นเซเลบไอซ์สารวัตรคุณไอซ์นิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งไม่ปิดด้วยคนนี้ไม่ได้ฮะหนุ่มเกาหลีของเรานะครับขอกล่าวอะไรเกี่ยวกับงานวันนี้นิดหนึ่งครับ
ก็ก่อนอื่นขอบคุณพี่อุ๊บวิริยะนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ถึงแม้ว่าจะเห็นผ่านทีวีบ่อยๆ แต่ว่า สี่ เดือนที่ไม่ได้มาเจอคนเยอะขนาดนี้ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับ ยังไงก็วันนี้มาร่วมทำบุญกันก็ขอบคุณทุกท่านมีงานอื่นๆยังไงก็ติดตามกันต่อไปด้วย และอย่าลืมดูอมรินทร์ทีวีกันต่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ่านะครับต่อไปจะเป็นการถ่ายรูปชิดชิดหันหันหลังนะครับอ๋อพี่อุ๊บเขาจะขอขอเห็นทุกคนด้วยเลยเข้าเฟรมพี่อุ๊บด้วยเลยนะครับ อ่าทุกคนหันหันหน้าก็หากล้องนู้นนะครับกล้องด้านหลังเวทีนะครับ พี่อุ๊บเขาจะขอขอคนดูทุกคนบันทึกภาพประวัติศาสตร์ที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับทุกคนสามารถที่จะยิ้มได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนเราจะมีรอบพิเศษนะครับ อาชียิ้มยิ้มยังค้างอยู่ค้างอยู่แฟนคลับสวยงามมากเลยนะครับทุกคนจะได้ปรากฏเดี๋ยวเราไปซูมเอานะครับซูมสามสี่ร้อยคนเลยครับเราจะเจอพวกเราในนั้นนะครับ นะครับแล้ววันนี้นะครับเราไปดูช่องอมรินทร์ทีวีนะครับข่าวออกตลอดนะครับ คือตอนนี้มองไม่เห็นแล้วว่าป้าแตนอยู่ไหนเห็นแต่เป็นนางแบบสวยๆคนหนึ่ง ตะวันนาแตกจริงๆวันนี้นะครับ ในรอบสิบปีนะครับ โอ้ ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับช่วงนี้ต่ออะไรครับพี่อุ๊บเราจะสัมภาษณ์อะไรไหมครับหรือว่าไม่ไหวแล้วครับ พี่อุ๊บ พี่อุ๊บขายข้อ ตามวัยฮะตามวัย โอเคนะครับ อ่ะ นักข่าวแบบช่องไหนขอเชิญเฉพาะนักข่าวนะครับ สัมภาษณ์นะครับ backup นะครับช่วงนี้เราจะ เราจะขออนุญาตให้สัมภาษณ์นะครับ เอ่อชุบ เอ่อช่วยหลบหน่อยนะครับช่วยหลบหน่อยนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงทำข่าวนะครับ ขอใช้เสียงหน่อยครับของพ่อเยี่ยมนิดนึงนะครับตอนนี้เราเราชื่นชมในความเงียบนะครับ